สวัสดีจ้า ช่องครัวน้องเนย มื้อนี้น้องเนยมีเมนูนำเสนอจ้า เป็นตำป่าจ้า ตำข้าวปุ้นจ้า มื้อนี้คือเก่าล่ะจ้า เนยก็สิกลับกล้องหลังให้เบิ่งเลยจ้า จ้า ก่อนอื่นเนยก็สิให้เบิ่งอึ่งก่อนเลยจ้า มีสิปิ้งบ่แม่นี่
แม่น
โอ้
แต่มัน
เมื่อคืนนี่ฝนตกแฮงจ้า แบบเป็นไงแม่
คักหนึ่ง
ลมมาจ้า แต่ว่าฟ้าบ่มืดบ่ครึ้มจ้า ฝนตกเฮ็ดแบบความเสียหายหลายแบบนี้แม่ เส้นบางนี่กะมีกันจ้ามื้อนี้ จ้า
ก็อยู่ในเฮียนเลย ทักว่าออกมายืนอยู่นี่แหละนี่
หักลงเลยจ้านี่
หน้าบ้าน มันลม
โอ้ มีตู้แตกพอมามีแม่
ตู้หงายหลังตึมเลย
เทิงเฮียนนี่หลังแบบพวกอะไรแม่ พวกหน้าต่างจ้า แตกไปเลยจ้า พวกสมุดหนังสือน้องเนยจ้ากะเปียกจ้า
มันงับบ่ได้แม่จ้า ลมมาเนี่ยมันก็เปิดออกเนาะ
สมุดหนังสือเปียกไปเลยแม่
เฮียนเก่าแล้วมันงับบ่ได้
จ้า หมู่บ้านกลางสีละจ้า บรรยากาศจังสีเลยจ้า
บึ้มบึ้ม
หืบมาเลย แบบเพิ่นนี่ก็แม่ฝนตีกลับบอกเอิ้น
มันก็กลับละ เป็นบ้านฝนใหม่คือฟ้าฮ้อง
อุ้ย นี่จ้ะ มันเนยกะบ่กล้าอยู่ใกล้ปานใดจ้า ย้านมันเหืบลงมาแม่
<laughs> หาแนวมายันใหม่อยู่ ซ้ำได้เฮ็ดใหม่
ประตูหน้าต่างเทิงนี่ก็สิเริ่มรูเบิดละจ้า นี่จ้า โอ้ยจ้า เบิ่งบักหุ่งจ้า
ปานตำบักหุ่งจ้า กินกับย่างอึ่ง
เอาเมนูเลยจ้า โอ้
นี่มันจะดังไฟเลย
แบบแม่สุดยอดแม่ บักหุ่งนี่ แม่หามาใส่นี่แม่
ซื้อมาจ้านี่
เว้ย เสียดาย แม่ปลูกเอา
มีตัวน้อย
ปลูกเอาบ่แม่
ปลูกมันก็มีอยู่น้อยๆ นี่ อัน
เออ อยากเป็นหน่วยใหญ่จังซี่แม่
บักฮวง บักฮวงน้ำท่วมเขาเจ้าแม่จ้า เจ้ามาขายถูกๆ หน่วยละ 10 บาท
เอาบ่
บักฮวงหนีน้ำ มันจะปลูกน้ำไร่น้ำนาแล้วน้ำมันตกหลาย มันจะเน่าเห็นไหม ต้นมันจะเน่า ดกดก ก็เลยซื้อซอยเขาเจ้า
บ่แม่
ของก็พอได้เล็มตำอยู่ มีตัวน้อยๆ
แม่ แม่เก็บไว้ปลูกได้แม่
อุ้ย ถ้าได้แก่อยู่ลูก
เอาบ่
แม่น
ฮู้ได้ว่าฮุ่งนี่ปลูกติดง่ายๆ แม่เนาะ
จ้า
นี่จ้ะ
อุ๊ย ไปหามีดดวงใหม่เลยนะ
ให้เบิ่งบรรยากาศจักหน่อยจ้ะ โอ้ ถือว่าบรรยากาศดีแม่เนาะ ว่าบ่เจียวว่านี่ลมแฮงคักจ้ะ จ้ะ หามีดฝานบักหุ่งแล้วเลยจ้ะ จ้า นี่ก็เป็นบักหุ่งที่ฝานเรียบร้อยจ้านี่ ว่าสิตำเลยจ้านี่ แต่ว่าย่านไฟมอดก่อนจ้า นี่ก็สิเอา อุ้ย แมงวันหลายแท้แม่ กุนเชียงไปปิ้งก่อนจ้า ทีนี้ก็เอากุนเชียงไปปิ้งเรียบร้อยแล้วจ้ะ ก็ว่าจะมาตำบักหุ่งถ่าจ้า ข้ามเวลา ถ่ากุนเชียงสุกพร้อมจ้า อันแรกก็ใส่พริกกับกระเทียมก่อนจ้า จ้า ก็เอาเกลือลงบัดนี้จ้า เอาเกลือใส่จ้า โอ้ บักพริกนี่จักเม็ดแม่ <laughs> แต่นี้แม่เพิ่นบ่ได้นับจ้ะ ใส่ลงไปเลย จ้า ต่อไปก็เอาน้ำปลาแดกลงเลยจ้า หลังจากตำพริกแล้ว โอ้ แล้วก็ปาดบักนาวใส่เลยจ้า ใส่ต่อเนื่องเลยจ้ะนี่ บักนาว โอ้ย แล้วก็มะกอกจ้า มะกอกนี่ยังบ่สุกจ้า ยังบ่สุกยังบ่แก่จ้า เลยต้องสับเอา โอ้ เป็นแต่ส้มแซ่บแท้จ้า ต่อไปเอามะเขือเทศใส่เลยจ้า ต่อเนื่องกันเลย น้องเนยมักมะเขือเทศจักหน่อยจ้า เลยใส่หลายๆ มักกินมะเขือเทศตอนมันเผ็ดจ้า ก็เอามะเขือเทศลงเลย โอ้ ต่อไปก็เอาน้ำตาลจ้าลง นี่จะเป็นน้ำตาลปี๊บจ้า พอบ่ล่ะแม่ มันโพดบ่ จ้า ประมาณนี้จ้า ต่อไปก็คนๆ มันเข้ากันพร้อมจ้า
เอาอีก ใส่น้ำปลาเลย
คนๆ แล้วก็เอาผงชูรสใส่เลยจ้า แล้วก็น้ำปลาเติม เมื่อกี้ว่าสิคนๆ ก่อนจ้า แต่ว่า <coughs> ลืมจ้าว่าต้องใส่ผงชูรสพร้อม
ตำยามใดก็แซ่บคือเก่า
จ้า ขาดบ่ได้จ้า อาหารพื้นบ้าน ต่อไปก็เอาเส้นบักหุ่งลงเลยจ้า
โอ้ ตำหลายเนาะ
ข้าวปุ้นไหมแม่ เอ้ย เห็นบ่ล่ะ โอ้ ตำเองนี่แซ่บกว่าจ้า บ่ยังบ่ได้ซื้อจ้า นี่จ้า ก็อาจสิมัวนิดนึงจ้า ต่อ เพราะน้องเนยซูมเห็นใกล้ๆ จ้า เลยสิมัวนิดนึง
ใส่หลายเนาะลูก สิบ่แซ่บ เครื่องสิบ่ครบ
เอาน้ำปลาใส่มา
มันจะเศร้าอย่างนี้
เพิ่นตำยังไงแม่ เพิ่นตำปลา
ตำซั่ว
ตำซั่วแม่
ตำปลาสิมีหอย มีส้มผัก มีหน่อไม้ไปตัว ตำข้าวปุ้น
ตำข้าวปุ้นจ้ามื้อนี้
ตำซั่ว
นี่ก็
พอแล้ว
ประสบการณ์ยังบ่หลายจ้ะ อาจสิบ่ได้เว้าหยังมากมาย ยังไงทักจ้ะ ให้ภาพเป็นบรรยายเองจ้ะว่าแซ่บบ่แซ่บ ดีบ่ดีจ้ะ
โอ้ย แซ่บแล้วลูก
มา <laughs> ประสบการณ์หลายบ่หลายนี่จ้ะ ให้เว้าว่าปานอ้ายก็บ่คือจ้ะ จ้ะ เรียบร้อยแล้วมีแม่
เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็นี่ก็สิให้เบิ่งตอนปิ้งอึ่งพร้อมจ้ะ ปิ้งอึ่ง แล้วก็ปิ้งกุนเชียงจ้ะ ถ้าเป็นตอนปิ้งอึ่ง ปิ้งกุนเชียงนะจ้า กุนเชียง นี่จ้าก็เป็นอึ่งจ้า นี่ที่ทักไปหามาเมื่อคืนนี่จ้ะ มันบ่แม่นหน้าอึ่งจ้ะ
ยามนี้มันก็สิบ่แซ่บปานใดแล้วจ้ะ ก็เลยปิ้ง
มันเป็นน้ำมันเนาะ
แม่น มันบ่คืออันฟ้าใหม่ฝนใหม่ มันกินอิหยังหลายอย่างแล้ว
โอ้
แต่ว่าปิ้งแซ่บคือเก่าล่ะจ้ะ
หอมคือเก่าล่ะติ
แม่น
เพราะว่าสิบ่มันคักปานใด
มันสิบ่มีไข่คือยามนั้น ยามนั้นมันไข่เด้ลูก ไข่เต็มท้อง มันแบบเบิดล่ะ แต่ปิ้งก็หอมคือเก่าล่ะ
กุนเชียงให้ปิ้งถ่ายมาแม่
จ้ะ
โชว์ด้วยแม่
ก็อันหนึ่งอะทักกินไปแล้ว
นี่จ้ะ
ทักหิวข้าว
ถ้ากินไปก่อนอาจารย์หนึ่ง เพราะว่าอันทานะโดนหลายใช่ไหม
กินไปเลย
จ้า ก็สิประมาณนี้จ้า มันก็สิตัดไปตอนสุกเรียบร้อยแล้วพ่อแม่
จ้า รอลุ้นรถอ้ายสิได้บ่ ยังกะผ่านเอกสารมาเบิดแล้วจ้า ยังแต่ธนาคารจะออกมาตรวจสอบจ้า
ลุ้นติแม่
จ้า วันจันทร์นั่นแหละ ที่จริงว่าสิมาแต่เมื่อวานวันศุกร์ รอเบิดมื้อบ่เห็น ต้องรอ
เมื่อวานว่าสิลงคลิปอะจ้า ว่าสิเฮ็ดคลิปลงว่าซั่น เลิกเรียนมาจั่งใดยังฝนตกจ้า ยังบ่พอจ้า ไฟดับอีก เลยว่าก็กะอย่าดอกแม่เนาะแม่ มื้ออื่นยังเฮ็ดว่าซั่น โอ้ จ้า นี่ก็ตัดไปตอนสุกเด้อจ้า
จ้า บัดนี้
เอากินแล้วแม่
จ้า
บ่เฮ็ดตอนสุกตอนหยังเนาะ
บ่ ใกล้สุกละ
จ้า แต่นี่ก็สิตัดไปตอนกินเด้อจ้า พ้อกันตอนกินเลย ฮอดขั้นตอนการกินแล้วจ้า บัดทีนี้
สวัสดีจ้า ตำซั่วนำกันเด้อ บัดนี้มาลองฟังเปิด
ขากล้องบ่ดีจ้า น้องเนยเลยจับเอาเลย ให้เห็นมีดกับน้องฟางกินจ้ามื้อนี้
โอ้ ตัวไข่ด้วยจ้า โชว์เลยนะ เอาฟาง เอาตัว เอาฟางกินโชว์เลย
ฟาง
ฟาง
มันกล้องเร็ว
โอ้ มันไข่จ้า
ป๊าด ไข่อยู่แม่
มันไข่ความอยาก
ปิดคลิปแล้วเนี่ยสิกินจ้าของมื้อนี้ มื้อนี้ <laughs> มื้อนี้มีเพิ่นนั่งกินจ้า ผู้เดียวเพิ่นเลยกับน้องฟาง แม่บ่ซดข้าวปุ้นให้เห็นได้แม่
แซ่บอึ่ง
จ้า เดี๋ยวเบิ่งหน้าตาเล็กน้อยจ้า ใกล้ๆเลย โอ้ ไม่ได้เป็นแต่แซ่บ พูน
มันมีผักกับเลยมัน
กล้องมืดกล้องดำบ่น้อกล้องนี่ โอเคแล้ว ฟางบ่กินฟาง <laughs> ข้ากินอึ่งอยู่ติแม่ น้องฟาง
แซ่บเลยของฟางเฮ็ดน้ำอย่างนี้
น้องฟางมีน้ำไหมเนี่ย โอ้
กินมันแซ่บเลย
คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆจ้า บ่โดนปานใดจ้า ตอนกินตอนเฮ็ดจ้า บู๊ย สดโกโก้แม่ ใส่มือแซ่บติแม่
แม่น มันก็แซ่บอีหลี
มื้อนี้นี่ก็สิเป็นคนเว้าจ้า ให้แม่เพิ่นกินลง ของฟางกินอย่างเดียวจ้า กุนเชียงแม่ เพิ่นแม่
ตำกินเมี่ยง กินอย่างเดียว
มื้อนี้สังเกตได้ดีจ้า ฟางสิจ้องกล้องจักหน่อยจ้ามื้อนี้ น้องเนยเป็นผู้นั่งถ่าย ฟาง
แกล้งน้องฟางเนาะ
ปวด
ว่าเจ็บท้อง อยากกินน้ำแล้วเด้อจ้า
ได้ให้ยังแม่
โอ้ นี่เดี๋ยวแล้วนะ ไปแกล้งว่า โอ้ย เจ็บท้องเมื่อย จิ้มเลยหาน้ำ
บอกความที่แม่ว่ามีน้ำนี่ดิ
เออ สนิทมันว่า
อย่า
นี่ก็เป็นวินแต่เนาะ อยากเห็นอย่ามองบ่ฟัง นี่เป็นวินได้นี่ ตายแล้วนี่
แลนนะดิแม่
มีต้องการลองมันแลนเลยเหรอ จะหาอย่าดมได้ เป็นปุ๊บปุ๊บเป๊กๆ มันตกใจ
จ้า คลิปนี้เป็นคลิปสั้นจ้า มีกินคำสองคำจ้า สุดท้าย
กินอันเที่ยวบ่มีผัก มันเลยเผ็ดแฮง
โอ้
แต่ว่าแซ่บอะ
นี่จ้ะ ฟางกินอ่างคำไม่ได้ฟางนะ ขอปิดคลิปนี่
ฮะ กินพวกอันนี้เด้อ กินยาวๆแซ่บเลยเด้อ มากินเถอะ เออ คุณ
โอ้ย กินเลยวะนี่
จ้ะ ผู้เดียวเพิ่น
หวันเด้ กินอ่างเขาอีก
ฮ้อน
เอาใส่มือสั่น อ๋อ กินจังซี่มากกว่า ถนัดกินจังซี่ จ้า คลิปนี้พร้อมควรอาจารย์นี่ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้จ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณหลายๆจ้า FC ทุกคนจ้า แฟนคลับทุกคนที่ติดตามช่องครัวน้องเนยจ้า เจอคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย
นะจ้า ทุกกำลังใจพร้อม สวัสดีจ้า
บ๊ายบายจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า